นี่นั่นดิมากินก๋วยเตี๋ยว
ไลฟ์สดกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เออ เอาก็กำลังกินก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง
ๆค่ะราคา
เอาอยู่ โอ้ย
อันเพิ่นสีกับไปโรงเรียน
ผู้ใด
เยอะ
ไปโรงเรียนเว้นบอกไม่ใช่ไหน
บ่แม่นเวทจ้ะมาบ่มาโรงเรียน
อ๋อ มากินก๋วยเตี๋ยวสักไข่เอาอันบักมะละมาแต่บ้านซะ กะสิแซบหลายเติบบรรยากาศดีๆนั่งริม อีหยังก่อนล่ะทุ่งนา <laughs> ทุ่งนาค่ะ ขอบคุณค่ะ เด้พักนะ มีบักพริกบ่
เมิร์ดจ้า เมิร์ดคือยาก
ขายดีคักขายดีคัก บักพริกคือสีแสบเนาะบักพริกจีแหม่ ชมทุ่งมานะคะชมทุ่งค่ะชมทุ่ง เอาล่ะมีคนหูจักเด้อ ใช่ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งนะคะวันนี้นะคะอยู่อำเภอโพนนาแก้วบ้านเชียงสือเด้อจังหวัดสกลนครผู้ใดสิมากับมาเด้อบัดนี้เด้อ เออมาถ่ายรูปกุ๊บกิ๊บบรรยากาศฝนตกพุ่นน่ะ เลิศ เลิศ กินอย่างเดียว เลิศมีน้ำกระเจี๊ยบพร้อมนะจ๊ะ เที่ยวเก่งยายอ้อมเขาไม่ได้มาเที่ยวหรอกก็คือมันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าบรรยากาศดีในโรงเรียนแถวรั้วโรงเรียนเลย อยู่ใกล้ๆอันโรงเรียนเลยหมองพักเด้อ อืม แซบ บ่ปรุงก็ได้นี่แซบเนี่ย บรรยากาศดีๆเด้อฝนตกลิ้น ใส่บักพริก ฝนตกลิ้น ใส่น้ำตาล บรรยากาศดีดีอ่ะ มันต้องกินก๋วยเตี๋ยวเด่นอันอันอันนี้นะเพราะว่าน้ำกระเจี๊ยบ ใส่บักใส่บักนาวไปอีกบักนาวพะนะบัก น้ำส้ม อากาศจังซี่มันต้องกินก๋วยเตี๋ยวอู้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อีสานได้อืม มีฮอดหมองให้ซิดเบ็ด ซิดเบ็ดก็คือ ซิดเบ็ดก็คืออหย่างก็เฮือ <laughs> ตกเบ็ดซิดเบ็ดฮะนะ ตกป่าตกป่าตกป่าเวียงจันทน์โอ้ยขอบคุณค่ะ ใส่กันเด้อ บรรยากาศดี ว้ายฉันเฮ็ดอันนี้เธอตก
มาก่อนบ่ายสามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บให้นะ
ได้ได้
อันเขาบอกว่านะต้องมาก่อนบ่ายสามนะคะ เพราะว่าร้านนี้ขายดีมาก ขายดีมากต้องมาก่อนบ่ายบ่ายสามเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมีทั้งเนื้อทั้งหมูใส่กะปิก่อนไปกัน มีทั้งเรือ มีทั้งเรือพะนะ มีทั้งอันเนื้อทั้งหมู อืม ได้รับของแล้วไวมากขอบคุณค่ะ ตะเกียบ เออ มักใส่ตะเกียบทางนี้เด้อค่ะ เด้อ เป็นคนมักใส่ตะเกียบทางนี้ โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เขางามค่ะ บรรยากาศดีมาก อยู่อำเภอโพนนาแก้ว บ้านเชียงสืออำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ใส่น้ำตาลก่อน เออลูกไส้นางโลดใส่น้ำตาลก่อน มื้อนี้เบิ่งเด้อสิมาไลฟ์สด เพราะว่ามันสิได้ดาวแล้ว อีกอีกสองขอ อีกสองขอเท่านั้น จักมันเฮ็ดจั่งใดมันบอกว่าต้อง stream สองมื้อต่อกันสี่ชั่วโมง อยู่ตรงไหนเนาะของในเมือง อ๋อไม่ได้อยู่ในเมืองสกลนครนะคะ อยู่อำเภอโพนนาแก้วค่ะ มีเพจใช่ไหมนี่
มีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งเด้อชมทุ่งนะส้มทุง ก๋วยเตี๋ยวเรือชมทุ่ง บัดยามอัน บัดยามเขาสิออกคือสิงามเนาะ อีหลีเด้ต้องมาก่อนบ่ายสามเด้ออันนี้กันยังสิหมดแล้ว อืมแซ่บแล้ว อืมกินข้าวตัวมันนี่หิวข้าวอะถ้านั่งกินเลิศบ่มันเป็นแบบหันหน้าไปทางนี้ ถ้ามันเป็นน้องค่ายกะก๋วยเตี๋ยวหอยขาแหมบ่แวะมาบ้านกกอกแน่ว่าติโอ้ย เขามีทั่วบ้านกกอกอยู่เด้อสิไปอยู่ บอกมาเด้อผู้ใดสิให้ไปอัน กินร้านใดนี่คะแนนไม่มีเน็ต สิไปรีวิวให้ ไปซิม ไปซิม มาม่ามาม่าฮ้อนๆบ่แวะไปบ้านกกอก แต่มันบ่ไกลจากนี่เด้ค่ะแม่นบ่บ้านกกอกนะอืม อืม ผักดู อืมบรรยากาศดีแซ่บมากินมาถ่ายรูปฝนตก ฝนฝนตกหิน ฝนตกลิน อืม
แล้วคือนั่งแบบ
แซ่บเพิ่นขายดีหลาย สิหมดแล้วเดะเนี่ย ดีคัก เออ ดีคักไอ้อ้อม โอ้ยเลิศแฮง แล้วก็สิมีแบบข้าวเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิให้ถ่ายให้เบิ่งไลฟ์สดทุกมื้อเห็นบ่เห็นบ่พู้นน่ะ เลิศบ่กะอะไรยังไงอยู่เดะ อืม อะไรยังไงอยู่ อืม หิวข้าวอยู่ในตัวเมืองถือลองออกไปจากมือมาแล้วค่ะ มาเลยแซ่บมากินนอกเมืองเนี่ย สบายตา แม่นเขาบ่ซื้อกันดอกเลขนะเสียดาย เอาเงินไปซื้อปลาแดกกับข้าวปุ้นดีกว่า ได้กินพร้อม <laughs> ข้าวงาม แม่นแท้ อั่น ตอนมันสิออกฮวงเนาะ คือสิงามคักเนาะค่ะ แล้วก็สิมีน้ำกระเจี๊ยบแบบกรุบกริบ อืม แซ่บบ่ต้องอะไรเยอะดอก เอาจั่งซี้ล่ะ สามสิบบาทได้ตั้งหลาย อืม งามแรงบ่ อืม อืมม่วนใส่ปากโลดบ่อายดอกหิว อืม หิวข้าวอยากกินมาแต่โดนแล้ว อืม มีน้ำเก๊กฮวยบ่ มีน้ำกระเจี๊ยบ ถูกเลขสิไปซื้อปลาแดกเนาะเจ้าเอาเงินซื้อเลขน่ะมาซื้อปลาแดกน่ะได้กินแล้ว อยากเห็นโตจริง ขอบคุณหลายๆค่ะ อืม แซ่บก็ยังว่าผักสิพอบ่อืม ตอนแรกสิเฮ็ดคลิปอันนั้น
มาเพียมาเพีย
ยำขนมจีน สิห่อบักพริกเพิ่นนี่ล่ะไปเฮ็ด หาแฟนเนี่ยพอสิได้มาเป็นอัน มามุมมาแย่งว่าติโอ้ยมันหายาก หายากหลาย แฟนเนี่ย อย่าสู่เอาหัวมันดอก น้ำปลาร้าใส่แกงก็แซ่บมากโอ้ย คันแข้ว คันแข้วมากเลยค่ะ อืม ขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่งดี แม่นั่นนั่นดีๆเลย
แซ่บๆหิวข้าว
ก๋วยเตี๋ยวยัง ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไส
อยู่ร้านนี้
ฮะ
อืม
แหละ
อยู่ไสนะ
อร่อย
อยู่ร้านนี้ละ
ก๋วยเตี๋ยวปั่นบ่
ชาเขียวธรรมดาเนี่ยนะ
สักใครซื้อตำบักหุ่งมากินนำเนาะ ลืมคิดพ้อ
บอกให้ทำหน่อยซื้อมาสาม
เออกว่า กว่าสิมา อืม เดี๋ยวเห็นในร้านบ่สิเบิ่ง แป๊บนึง
มานั่งที่บรรยากาศดีดี
มึงนะ แป๊บนึงนะ
เย็นเราได้
เห็นบ่ มันคือพ่อครัวในร้านเขา
อยู่ได้ไปจ่อ พวกกล้องปืนไม่ก็เสียไว้
เห็นบ่ ผักน้ำหยิบเองได้เห็นบ่ คุณเห็นบ่ อืม เลิศบ่ เออข่อยใส่ตะเกียบทางนี้ หั่นครัวเขาเห็นบ่
ไปนั่งอยู่ข้างล่างปะ
อืม เด้
เอาน้ำบริการไป
ชึบ อืม เป็นคนสกลอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นคนอำเภอบ้านม่วง
อันเดียว
ต้องมากินเด้อ แซ่บแรง อืม อยู่กาฬสินธุ์อืม ไกลโพด อยากเด้มามา
กล้องเนี่ยเขาใช้ว่าเป็นนี่
มาถ่ายรูป
มันจะเขียนว่ากล้องเล่นบ่ได้
คือใส่เสื้อสีเหลืองติเอาก็ใส่เสื้อสีเหลือง อืม แซ่บนำผักแถวใดวะหนู อยู่แถวอั่นอำเภอโพนนาแก้วที่ฉันมาสอน
ใครจะเป็นไปกล้อง
อยู่สกลพู้นนะ บ่อยู่บ้านเราเดะ บรรยากาศก็ดี อืม อืมเห็นบ่ อืม เลิศแท้ อั่นไปจั่งใดมันค่อยสิได้ ตกมานี่อีกแล้วเดะนี่เนาะ เห็นบ่ เลิศเลิศ บรรยากาศดีแรง เป็นตามาคือหยัง อืม แซ่บ คนในร้านก็เหลือง
เน็ต
เออ
เน็ต
นัดกันบ่
เน็ตอยากกินแกงหน่อไม้
เธอ นัดกันอีหลี ก๋วยเตี๋ยวกินเป็นตาเผ็ดเนาะ แซ่บค่ะ เผ็ดอยู่แต่แซ่บ บักพริกเขานี่ บักพริกพริกพริก สิขอสิขอ เห็นบ่บักพริกเขาคั่วนี่ อืม คั่วนะ ใส่น้ำมันน่ะนะ หอมนะ กับมีหนองคายเด้อร้านหนึ่งเด้อสิพาไปกินติดริมโขง เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนั้น อู้ บรรยากาศดีแรง อืม อืม หมดแล้วล่ะผัก อืม อยู่อำเภอโพนนาแก้ว โพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร ค่ะ ใส่เข้าไปดู ซดดู มาอุดหนุนเด้อ มาอุดหนุน ขายดีแรง ต้องมาก่อนบ่ายสาม อยากเลย อือ ฝนตกรินริน แซ่บ อยากกินมาหลายมื้อละ ได้กินแล้วบัดนี้ อืม หมดละผัก อู้ แม่นค่ะ พามาเบิ่งทุ่งนา ทุ่งนาเดะนี่ ทุ่งนา ทุ่งนา หรือทุ่งนานั่นแหละ อืม <coughs> อิ่มแล้วก็สินอนวัน อืม กินแล้วนอนวันเลยจ้ะ อืม ร้านหยังคะ จะก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง ร้านอยู่ไหน อยู่ อั่น อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครค่ะ อยู่หมู่บ้านเชียงสือ บ้านอันนี้ชื่อบ้านเชียงสือ บ้านเชียงสือเด้อนี่ แซ่บ
หลอดไม่ไอ้มันเขา
จักพี่สิกลับมื้อใดเป็นหยังหนู
หลอดไม่ไอ้
อยู่บ้านบ่ แซ่บ
โอ้ย
พาเดินตลาดบ่ติ อืม ตลาดสิไปตลาดบายพาสอยู่มื้อนี้ ตลาดบายพาสสกลบ่
โบดีเลยเห็นไหมเนาะ
ฝนก็ตก
ยังสาวว่าสาวอะไร
อืม
กูอยากได้สักกล่องจะได้ละตอนนี้
ดีคัก บรรยากาศดีแรง มื้อหน้า อั่น สิมา อั่น ตำบักหุ่งอยู่ทุ่งนานี่อยู่ <laughs> คือสิดีเนาะ ปูสาดตำเลยจ้ะ อืม
ไอ้บ่ต้องเร่งกับแม่นไอ้กดอยู่ว่าเป็นไงมันมีเลเซอร์เขาต้องใส่เลเซอร์เนี่ย
มาพี่ติ๊กบรรยากาศดีดี
เออใส่มันแม่นบ่มันมันต้องเร่งเลยมันต้องเร่ง
แซ่บ
แล้วคูณสองเนี่ยย่ำมันตก
มาคนเดียว อืม หมดล่ะ บ่อิ่ม <laughs> หมดล่ะ ข้อยก็อยู่โพนนาแก้ว เจ้าอยู่ป่าฝาง ป่าฝะผาง คือหยังน้อ บ่ค่ะ อยู่ อั่น บ้านเชียงสือแหม ข้าวงามคัก แม่นค่ะ ข้าวงามงาม คิดถึงบ้าน อื้อ บรรยากาศดี ฝนตกรินเดะนี่ ฝนตกรินริน สามสิบบาทได้ตั้งหลาย อืม
เกาเหลาเนี่ยนะคะ เล็กเนื้อพิเศษ
แซ่บ
มีเหลืองค่ะ
โอ้ย นี่ฝนตกอยู่เด้อ
อันนี้วุ้นเส้นแล้วก็
ฝนตกริน หมดพอดี
หนังหมู
ข้าวงามคัก บ่มีหญ้าเลย
เหลือเกาเหลา
ไม่มีหญ้าเลย อ๋อขอบคุณค่ะเป็นตาแซ่บอีแซ่บอีหลีเดะหมดล่ะอืมหมดผักล่ะอืมได้อยู่สกลผังขวางอืมขอบคุณค่ะคุณยายบ้านผังขวางอะเนาะผังขว้างค่ะเว้าดีเป็นตารักขอบคุณหลายๆค่ะหมดล่ะใส่อีกจักคำดูสิสิสั่งอีกถ้วยหนึ่งก็เกรงใจพู้นเดะไผอยู่ป่าฝางใกล้เชียงสืออ๋อขอบคุณหลายๆค่ะอืมเจ้ามาต้องมาเด้อนี่บรรยากาศดีๆเนี่ยอืมหมดล่ะคนดีดีแซ่บร้านนี้มันจะอยู่ อั่นอำเภอโพนนาแก้วบ้านเชียงสือชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งอืม
ที่ข่อยแพ้ยี่สิบตอน
บ่มี ของหวาน
แพ้ขาดตัว
มีก๋วยเตี๋ยว
แพ้ไหม
หมดจ่งท้องไว้ถ้าไปกินยำข้าวปุ้นอีกไปแซ่บนะซะไคอั่นสั่งพิเศษจ้ะเลิศเลิศแรงหาน้ำก่อนสวัสดีค่ะนี่ต้องมาลองเห็นบ่แซ่บอีหลีอะสั่งอีกอยากกินเดะเนาะของหวานใส่บักมี่คือสิแซ่บโอ๊ยแกงเห็ดระโงกเดี๋ยวนี้เห็ดออกหลายหลายค่ะสิพาไปเบิ่งอุ๊ยมื้อใดไปตลาดอันนั้นก่อนสิพาไปเบิ่งเด้อตลาดโคกศรีสุพรรณแหมอู๊ยเห็ดหลายคักไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดเห็นอยู่ค่ะบ้านเชียงสือนี่ล่ะค่ะนี่ๆๆๆแซ่บอีกถ้วย <laughs> เกรงใจกินได้อีกเดะแต่ว่าสิไปกินยำขนมจีนแหมมันสิอิ่มแซ่บอากาศดีแล้วกินร้อนร้อนแซ่บแรงหลายเอ้าต้องมาอุดหนุนต้องมาอุดหนุนเด้อค่ะสิไปแล้วฝนตกบ่ได้อยู่หนองคายเดะค่ะนี่ฝนตกบ่จ้าอยู่สกลค่ะตอนนี้อยู่สกลนครเด้อนี่เห็นบ่เบิ่งบรรบรรยากาศทางพี้เบิ่ง ปุ๊บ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  อืม มันเปียก ฝนมันตก ฝนมันตกเลยล่ะ วิวดีมาก เห็นไหมนี่เธอ ตลาดบายพาส สิไปตลาดบายพาสอยู่เนี่ย นี่ล่ะออกไปนี่แล้วก็สิไปตลาดบายพาส สิไปทางอั่น ทางนี้ทางตรงไปพี้ มันจะเป็นสามแยก ตรงไปทางนั้นสิเป็นโคกศรีสุพรรณ แล้วก็มันสิตรง มันสิเป็นสามแยกจั่งซี้แม่นบ่ ตรงไปทางนี้เป็นโคกศรีสุพรรณ เราบ่ตรงเรามาทางพี้ เรามาทางพี้มันสิไปทางอั่น โพนยางคำ ซุมเจ้าก็สิรู้จักโพนยางคำอยู่ตั่ว ไปเก็บเห็ดอยู่จ้าบ้านเชียงสือ อืม เห็ดหลายค่ะ เห็ดหลาย เพิ่นมีแต่โคกเห็นบ่ มีแต่ป่า มีแต่ป่า เลิศบ่ เลิศ เลิศแรง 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 หั้นล่ะ แล้วก็ตดเจ้าอะนะ เว้าเวอร์ <laughs> บ่ทันออกจากป่าเห็ด ป๊าด ได้หลายบ่จ้า ได้หลายบ่ เจ้าขายตำบักหุ่งกาแฟอยู่ไสเจ๊อ้อ อยู่บ้านนี้หวา อยู่บ้านเชียงสือนี่บ่ รึอยู่ไส อืม รึอยู่ไส บรรยากาศดีแรง เอาถ้าฟังเจ๊อ้อตอบอยู่เนี่ย พี่รับจ้างแชร์ไหมว่าติ รับจ้างแชร์หยังน้อบาดนี้ อืม ส่วนมากเดี๋ยวนี้บ่ค่อยสิรับจ้างอิหยังแล้วล่ะ เพราะว่าอิหยังว่าติ ขายของเจ้าของก็พอแรงแล้ว อยู่โคกศรี โอ๊ย จักแม่นเห็ดหลายคักเด้อทางโคกศรีบ้านเจ้าน่ะ เจ้าขายตำบักหุ่งอยู่ไสสิไปซิม เว้ย เออ บ้านหยังมาบอกมาแหมสิไปซิม มื้อใดว่างว่างก่อน ตำบักหุ่งกาแฟเจ้านี่ สิไปซิมบ้านโคกศรีบ่ได้ไกลเดะนี่ ห่างยี่สิบกิโลหนึ่งเนี่ย ผู้กินอิหยังก็ กินหยังก็อ้วนเนาะว่าติ บ่อ้วนเดะ <laughs> กินหลายอ้วนเด้อ บ่อ้วนดอกค่ะ กำแพงเพชรเห็ด กำแพงเพชรแล้งเห็ดยังบ่ออก อ๋อค่ะ สอบถามแชร์ไลฟ์สด แชร์ไลฟ์สดบ่
เอามา เอามาคนเดียว
สิเบ็ด จักหน่อยข้าว ข้าว อั่น สิออก ออกรวงแล้วแม่นบ่ เขาเอิ้นอิหยัง ข้าวตั้งท้องแม่นบ่ มาหาปลาค่อน บัดนี้ปลาค่อน ปลาค่อนแหม ปลาค่อนเวลากินตำบักหุ่งดูแก่แก่ เออ ก็บ่เป็นหยัง บ่ดูสาวก็แก่หั้นล่ะ เออ ธรรมดา เส้นมาม่าสามถ้วย ครับ กำลังเดินทาง <laughs> เอาแท้บ่ ก็มาสิ ก็มาเร็วๆจะรออยู่นี่ อืม เส้นมาม่าสามถ้วยค่ะบัดนี้ ธนาบอกว่าเส้นมาม่าสามถ้วยครับว่าซั่น <laughs> เสียใจค่ะ เขาขายดีหลายมื้อนี้น่ะ เหลือแต่อันน้ำกับถ้วยมาไว้ให้ล้าง เออ หุ่นดีค่ะ โอ้ย หุ่นดีนะยายออม เออ ลูกสาวบอกว่าคุณครูสวยอ๋อขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ห้องกระตื่นตัว นักเรียนสองคน <laughs> เอาอยู่โรงเรียนหรือว่าอยู่ไหนน่ะ ตอนนี้น่ะ อืม ตอนนี้ดูสวยกว่า ขอบคุณค่ะ พิมพ์โต๊กจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณเกสร คุณครูมาสอนอยู่นี่นานละบ่ปะติ ยังบ่ฮอดเดือนเทื่อ ยังบ่ฮอดค่ะ เราก็ได้สองอาทิตย์นี่ละมั้ง ชมทุ่งอีกแล้วจ้า มากินชมทุ่งกินหมดแล้วด้วยนะ อยู่โรงเรียน กินอยู่บ่สิสั่งไว้ให้น่ะนะ อยู่โรงเรียน โรงเรียนผักบุ้งสวยสวยเด้อ โรงเรียนบ้านเชียงสือเด้อค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆบ้านเชียงสือเด้อ ผู้ใดอยากได้ผักบุ้งเด้อ บอกมาเลยเด้อค่ะ งามแฮงหลาย อุดหนุนเด็กน้อย อุดหนุนเด็ก มีอันนั้นด้วยนะ มีเห็ดนางฟ้าด้วยนะ ของเด็กน่ะ คุณครู คุณครูดี คุณครูดีพาเด็กน้อยเฮ็ด พาเด็กน้อยอันนั้น ดีดี เห็นแล้วก็ออนซอน ว่าอีหลีเลย ออนซอนนะ <laughs> เห็ดก็สวย เห็ดกำลังงามเลย เห็ดนางฟ้า บ่อยากกินเห็ดป่า มากินเห็ดนางฟ้าก็ได้จ้า มี เออ อืม อิ่มแล้วเดะ บรรยากาศดีใช่ ฝนก็ตก บรรยากาศดีฝนตก แซ่บ รอถั่วฝักยาวหั้นแม่นบ่ มีฮอดบักถั่ว ปลูกหมดซุอย่างเนาะ คนมักปลูกนี่ บ้านมักปลูกนี่ ว่าสิไปซื้อบัก อั่น เบี้ยบักหุ่งอยู่ มาปลูกไว้ อั่น หม้องที่ถมที่น่ะ แถวโรงเรียนคือสิแบบว่า สิได้กินอยู่เดะเนาะ ตำบักหุ่งอีก อีกเด้อมื้อนี้ว่าติ สิตำอยู่ <gasps> คุณครูโรงเรียน ผอ.ชื่อหยัง โอ๊ย อั่น ผอ.นี่ขอสงวน สงวนชื่อไว้เนาะค่ะเนาะ เป็น สงวนชื่อไว้ซะ <laughs> อยากรู้ไปถามหลังไมค์ซะไป อิ่มแล้ว อิ่มแล้วทรงอยากนอนเดะบัดนี้ ทรงอยากนอนแล้ว เอาล่ะ ได้จักนาทีล่ะเบิ่งให้ดู มันเบิ่งได้บ่จักนาทีนี่ น่ารัก ตอบทุก ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อั่น มันจักนาทีผ่านไปผ่านมาล่ะ ฝนตกบรรยากาศดี สิไปซื้ออั่นผักชีลาวอะนะมากินกับอั่นยำข้าวปุ้นยำข้าวปุ้น ไปแล้วเดะ ไม่อ้างอิง เออ บ่พาดพิงและบ่อ้างอิง โอ๊ย บ่ได้เดะ อื้อ บ่ได้บ่ได้ อิ่มแล้วง่วง อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดสกลนคร ยี่สิบแปดนาทีหนึ่งหวัดติ คือน้อยแท้ โอ๊ย ตอนนี้ไม่กินส้มตำ ตอนนี้ไม่กินส้มตำแล้วนะ ไม่กินส้มตำ เอ้า ทำไมคะ ยี่สิบเก้า สามสิบไปเลย สามสิบ และอีกสามสิบนาที มื้อนี้สิเอาอีกสามสิบนาทีครบสี่ชั่วโมงเลย เพราะว่ามื้อไลฟ์สด อั่น อาหารทะเลน่ะสองชั่วโมง มื้อวานนี้ชั่วโมงหนึ่งเป็นสามละ มามื้อนี้อีกสามสิบ อีกสามสิบนาที เลิศเลย เบิ่งมันสิผ่านอีกจักอันบ่ ไปไปไปพักผ่อนข้อยสิไปหานอนวันแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ สามสิบแล้วบ่บอกดู สามสิบนาทีบอกเลยเด้อ สิไปละ มื้อหน้าสิพาไป มื้อหน้าสิมาไลฟ์สดกินดู๋ดู๋เนาะ ไป ไปร้านนั้นร้านนี้แล้วก็มาไลฟ์สด ไปเดินตลาดเช้า อุ๊ย ตื่นไม่ทันค่ะ อยากไปอยู่ตลาดเช้า ข้อยน่ะไปสกลน่ะไม่ถูกเลย ถ้าไปต้องไปกับ Google Maps เท่านั้น คือไม่งั้นก็หลง ไม่รู้เลย ต้องแบบ จี พี เอส พาเดินทางเท่านั้นเดะ ในสกลน่ะ คือไปบ่ได้นะ ไปบ่ถูก อืม เอาดาวให้แหน่ ให้เด้อว่าซั้น ฉันต้องเอาดาวให้ได้ พู้นล่ะเดะยายอ้อม ไปแล้ว คือสิครบแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีวันพร้อมกับบรรยากาศดี